ข้อเท็จจริงข่าวกลุ่มคนเสื้อแดงกับกลุ่มนักเรียนอาชีวะที่สวนลุมพินี 25 สิงหาคม 2556 เนื่องจากมีการให้ข่าวที่บิดเบือนและใส่ร้ายนักศึกษาอาชีวะไปในสื่อต่างๆหลายแขนง เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องเราจึงขอชี้แจงจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริง เมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2556 รถขบวนเสื้อแดงได้แล่นผ่านแยกสีลมจุฬาหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ประมาณ 100 คน โดยได้มีพฤติกรรมก่อกวนและส่งเสียงโห่ร้องเยาะเย้ยซึ่งได้ขับรถวนบริเวณนั้นมาเป็นรอบที่2แล้ว และได้เข้ามาขโมยรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาอาชีวะไป2 คัน ตอนนั้นนักศึกษาอาชีวะวิ่งมาไม่ทัน รถจักรยานยนต์จึงได้ถูกขโมยไปแล้ว ขณะเดียวกันกลุ่มคนเสื้อแดงอีกจำนวนหนึ่งได้อยู่บริเวณทางเข้าออกสถานีที่1ของรถไฟฟ้าใต้ดินสีลม และได้ตะโกนด่าเยาะเย้ย ทางนักศึกษาอาชีวะจึงได้โต้ตอบกลับไปจนมีเหตุการณ์ปะทะกันเล็กน้อยโดยกลุ่มคนเสื้อแดงได้เริ่มปาหินขวดแก้วใส่นักศึกษาอาชีวะก่อน นักศึกษาอาชีวะจึงได้คว้ากรวยและสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมาป้องกันตัว ในช่วงจังหวะชุลมุนนักศึกษาอาชีวะบางคนได้ทำโทรศัพท์มือถือตกกลุ่มคนเสื้อแดงก็ได้ก้มหยิบขโมยไปอีกและรีบวิ่งขึ้นรถหลบหนีไป ส่วนรถจักรยานยนต์คาดว่าน่าจะโดนหักคอแล้วเอาไปเพราะมีรถจักรยานยนต์บางคันโดนตัดสายล็อกคอแล้วแต่ยังไม่ได้เอาไป ตอนนี้รถจักรยานยนต์ยังหายสาบสูญ หลังจากนั้นนักศึกษาอาชีวะจึงได้เข้าไปแจ้งความที่สน.ลุมพินีว่าโดนขโมยรถ แต่โดนเสื้อแดงมาล้อมสักพักเพื่อนๆนักศึกษาอาชีวะที่ทราบข่าวจึงได้ตามไปสมทบด้วยจำนวนที่มีมากกว่าจึงกลายเป็นเราไปล้อมกลุ่มคนเสื้อแดงอีกที ในขณะที่เมื่อวานนี้ 26 สิงหาคม 2556 นายประดิษฐ์ รสิตานนท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษา หรือกอศ.ได้เปิดเผยว่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือสอศ.ไม่มีคำสั่งห้ามนักศึกษาของวิทยาลัยในสังกัดสอศ.เข้าร่วมหรือเคลื่อนไหวในการชุมนุมทางการเมืองใดๆ รวมทั้งการชุมนุมกับกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.ชี้ไปส่วนตัวเป็นสิทธิ เนื่องจากเห็นว่าการเข้าร่วมในกรณีดังกล่าวเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธถือว่าเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
อาชีวะกู้ชาติอาชีวะมาแล้ว กอดคอเรียงแถวเดินหน้าเข้ามา สามัคคีรวมหมู่ต่อสู้ทายท้า รวมใจฟันฝ่าล้างมารแผ่นดิน